ไทยภักดีรับปากแก้หวยแพงกระทุ้งบิ๊กตู่แก้ไม่ได้อย่าอยู่ต่อ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา ณ ที่ทำการพรรคไทยภักดี นางวิไลบุญกล้าเป็นตัวแทนนำผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยจังหวัดร้อยเอ็ดประมาณ 20 คนเดินทางเข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีเพื่อขอให้แก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ขายเกินราคาและจัดสรรโควต้าให้แก่ผู้ค้าปลีกอย่างแท้จริงโดยนายแพทย์วรงค์พร้อมด้วยนายถาวรเสนเนียมประธานพรรคพร้อมคณะผู้บริหารพรรคร่วมรับหนังสือร้องเรียนโดยนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีกล่าวกับตัวแทนว่าตนนั้นได้รับทราบเรื่องทั้งหมดแล้วและไม่ได้นิ่งนอนใจจะจัดการดำเนินการให้ถึงที่สุดตามกระบวนการซึ่งที่ผ่านมามีอีกหลายรัฐบาลที่ยังไม่สามารถแก้ไขในเรื่องนี้ได้สำเร็จสักครั้งพวกเราไทยภักดีจะรีบดำเนินการเดินหน้าอย่างเต็มที่สู้เต็มที่เพื่อผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อยที่โดนเอาเปรียบจากนายทุนอย่างไม่เป็นธรรมมาร้องเรียนถูกพรรคแล้วเพราะพรรคไทยภักดีปราบโกงมาเยอะมากหมอวรงค์กล่าว
พวกผมก็ไม่นิ่งนอนใจ ที่จะรับเรื่องของคุณป้ามาดำเนินการให้ถึงที่สุด เพราะที่ผ่านมานะหลายๆรัฐบาลไม่มีใครสามารถแก้ไขได้จริง แต่อย่างน้อยพวกเรารับเรื่องป้ามาเราจะเดินหน้าอย่างเต็มที่นะฮะ สู้เต็มที่เพื่อผู้ค้าลอตเตอรี่รายย่อย วันนี้ยืนยันว่าป้ามาถูกพรรคแล้ว เพราะพรรคนี้เนี่ยปราบโกงมาเยอะ
ต่อมานายถาวรเสนเนียมประธานพรรคไทยภักดีก็ได้กระทุ้งไปถึงผู้ที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจว่าการขายเกินราคาจะผิดพระราชบัญญัติลอตเตอรี่มาตรา 39 ระบุไว้ว่าไม่ให้ขายลอตเตอรี่เกินราคาท่านลองลงไปดูบ้างว่าในช่วงราคา 70.40 สตางค์ถึง 80 บาทในช่วงนี้ใครได้ประโยชน์ไปและรีบลงไปแก้ไขมีอำนาจมาถึง 8 ปีแล้วถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องทบทวนตัวเองต้องถามตัวเองว่าอยู่ไปเพื่อพี่น้องคนยากจนหรืออยู่ไปเพื่อที่จะมีอำนาจต่อถ้าท่านแก้ไขไม่ได้เท่ากับว่าท่านไม่ได้ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน
ลอตเตอรี่เหล่านี้ออกจากกองสลากในราคาฉบับละ70 บาท 40 สตางค์และเขาเขียนกำหนดราคาไว้อย่างนี้นั่นหมายความว่าใครก็ขายเกินราคานี้ไม่ได้ถ้าขายเกินราคานี้ผิดพระราชบัญญัติลอตเตอรี่มาตรา 39 เขาเขียนเอาไว้ว่าห้ามไม่ให้ขายลอตเตอรี่เกินราคา เมื่อกำหนดราคามาแล้วว่าเป็นสินค้าผูกขาดขายในราคาที่ไม่เกิน 80 ก็ลงไปดูว่า70 บาท 40 สตางค์ในช่วงต่อจนถึง 80 นี่ใครได้ประโยชน์ไปและลงไปแก้ไข เอ็กซเรย์ลงไปดูสิครับหรือท่านไม่รู้ไม่เห็นไม่ทราบอยากจะมีอำนาจต่อ8 ปีแล้วแก้ไขไม่ได้ก็ต้องทบทวนตัวเองต้องถามตัวเองว่าอยู่ไปเพื่อพี่น้องคนยากคนจนหรืออยู่ไปเพื่อที่จะให้มีอำนาจต่อ
<laughs> ค่ะแล้วก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคต โดยพรรคไทยภักดีรับปากแล้วว่าจะคืนความชอบธรรมให้ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็มารอดูกันนะคะว่าจะทำได้หรือไม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ